นี่จะบอกเลยว่าเมืองนครศรีธรรมราชเรื่องดีๆแบบนี้เนี่ย แจกอาหารกับผู้ยากไร้เนี่ยวันสี่ห้าร้อยห่อแล้วทำมาตั้งห้าหกปีเนี่ยเออทำไมไม่เสนอบ้างเราเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ย เสนอแต่ข่าวที่มันเป็นภาพลบกับจังหวัดทั้งนั้นเลย ยิ่งดีโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวท้องถิ่นไม่มีหันมองเลยเรื่องราวดีๆอ่ะหันมองแต่เรื่องอัปรีทั้งนั้นเลยอ่ะ เออจังหวัดอื่นมีไหมเนี่ยในประเทศไทยอาถามคำเดียวออกสื่อไปเลยมีไหมเนี่ย ที่นึกถึงหัวอกผู้ยากไร้เนี่ยที่เขามีรายได้น้อยเนี่ยมาแบ่งกันกินแบบเนี้ยมีไหมเออออกตั้งแต่ข่าวแบบเนี้ย ชอบตั้งไหนข่าวเรื่องความอัปรีอ่ะ เออมีจังหวัดอื่นไหนมีมั้งอ่ะเออไม่ได้ฉันบอกว่าฉันรวยหรอกแต่เงินมันเอาไปไม่ได้ตายเอาไปไม่ได้เข้าใจไหม เอามามา อ่าน้ำคนละสองขวดกินไปเลยเออมีก็แบ่งกันกินใช่ไหม เอาไปไม่ละกระจก ใช่ไหม เออบางคนบอกว่าโอ้ยแจกเอาหน้าโอ้ แจกเอาหน้าเดียวก็เอาทำมากำเลยแจกเอากำมันอ่าไปลงเอาน้ำสองขวดเอาอีกห่อไป มีก็แบ่งแบ่งกันกินไปตาเดียวไปไม่ได้สักบาทนึง เออเห็นไหมล่ะฟ้ามันมีตาล่ะ เออฟ้ามีตาเพ่เลยทำ ทำก็ไม่ได้ทำกรรมกับวัดกับว่าน้ำเก็บไปข้าไปได้จ้ะลูก ไม่กินล่างได้เออไปเอาน้ำคนสองขวดหยิบเลย อ่ะทุกค่ะ อ่ะทุกตองค่ะปวดตายพี่จะพาไปทางบ้านจังหนูเออ เออแบ่งนี่ก็แบ่งแบ่งกินนะเออ
บ้านปีโยแกน่าว่าใจบุญเนาะ
ข้าววันนี้ไปออกนะ ก็แบ่งกันกินน้องว่าผีก็ไม่เกี่ยวกับมีอะไรนักนะแต่แบ่งกันกินเออผีเคยจนมาก่อนน้องเออ ความจนมันไม่ปานี่ใครหรอก คนบางคนนะว่าเราสร้างผาสร้างผาผมเนี่ย ไอ้ลูก ไม่ทำที่แล้วยัง ทำปลีอยู่แล้วที่ทำปลีแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่ดียิ้มไม่ดี
เนี่ยตาดำดำผู้อยากใครนี่เบ้งก็กินมั่งจ้ะ แต่อาหารไม่มีเนื้อเนื้อแล้ว กินตนก็ได้บุญ จะให้ฉันก็ได้บุญ ยก มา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 หลบ มาได้ข้าวเป็นเปรตไป เออข้าวดีๆมันไม่ออกกันมั่งเลยมันต้องด่ามั่งเลยน้อง
ไป พูด
เออน้ำเราโคตรเราโคตรหยิบเลย เอาไปเลย ตาเออนี่เป็นกินเลยดิ ได้กี่บาทไปได้ควัน เอามาเกี่ยวเกี่ยวลูก เอาเลยนี่อาหารไม่มีเลือดเนื้อจะกินกันนะ ได้บุญเพวันนี้พักคุณเส้น อย่าถอยมากแรงเดี๋ยวดูดูแถวยาวเหยียดดูเออให้ผมกินมั้งเลย ไม่มาที่เร็ว กินยังไม่ ไม่มาไม่กินจะกินยังไม่มาเข้าคิวอยากกินมัน อ้าวไป เป็นทุกคนที่ก็มากล่าวดิ เอาเลยเอาเลยสาธุ เอาแบ่งพวกคุณกินนั่นแหละ ไม่ใช่ใช่อารมณ์เราแต่มันใช่นี่แหม่มออกจากข้าวมาปรีเทข้าวดีๆไม่ออกกัน ก็ดูใช่มันก็ เออเรื่องดีๆไม่พูดพูดแต่เรื่องอุบาทไป มนุษย์ ไม่ไม่ไม่ฉันอารมณ์ดีฉันอารมณ์ดีแต่ฉันหมั่นไส้นี่พูดเรื่องข้าวมันออกแต่ข้าวเป็นเป็นอยู่นี่ ข้าวดีๆมันไม่ออกเออไม่รู้ ข้าวดีๆออกมั่งได้ ได้ครับ มันได้มันออกแต่ข้าวครับไปไปข้าวดีๆมันไม่ออก ใช่ไหมเออข้าว สร้างสรรค์สังคมมันไม่ออก
สองขวดนะครับสองขวดไม่คนคนหนึ่งก็กัน
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ ข่าวดีๆมันไม่ออกนี่เราข่าวออกมายังไง เครียดอะไรแล้วอ่ะไม่เครียดหรอกมันใช่ผู้สื่อข่าว มามาไม่ฉันไม่ใช่อารมณ์เครียดฉันหมั่นไส้ ข้าวมันดีๆมันไม่ออก ข้าวเอาดีเลยได้เออรวยก็มาแม่ตัวโตนั่นแหละแม่ก็กิน ได้ดีๆไม่ออกมั้ง เอาเลยจ้า
ใจดีด้วยดีว่าคุณใจไม่ดี
เอาเอา เอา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 แบ่งกันกินแบ่งกันกินเอาเลยลูกอันน้ำคนสองขวดหยิบเลย เอาเลยเอาเลยหยิบเลยจ้ะ เอาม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 า นะที่นี่อร่อยทุกคน
เออไม่ได้ทุก
อ่าน้ำคนละสองขวดหยิบเลยเอามาให้ให้ให้ ได้ดู เอามาให้ด้วย เอา จ้าจ้าเอา ได้ เดี๋ยวเอาแม็กมันมาเจียลูก
มาเลยครับมาเลย
เอามาเร็วลูก เอาลูกเอาลูกเอา เอาไปลูกสองห่อสองห่อ ได้แล้วมาให้นุ้ยพอแล้วลูก แยกต้องห่อพอแล้วให้คนแย่งกินลูก
เอาเลยครับต้องขวดหยิบเลยคุณต้องขวด ต้องขวดหยิบเลยหยิบเลย
อ่าอ่านู่นนู่นน้ำน้ำมันต้องขวด
เอาเลย เอาเลยน้ำคุณต้องขวดเอาเลย
ไปเลยกินน้ำมดนะลูกนะอ๋อน้ำน้ำน้ำ เอามาเลยท่านน้ำไปที่ก่อนลูก เอาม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 า เอามา เฮ้ยทำไมมาช้าล่ะมา สี่ห่อสี่ห่อเดี๋ยวสี่ห่อค่ะ เดี๋ยวนะขอน้ำขอเดี๋ยวมาขอเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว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 คอยน้ำแป๊บนึงคอยน้ำแป๊บนึง ไม่เป็นสวย ไม่บายเย็นมาช้าเลย น้ำสองขวด กันแม่หน่อยลูก น้ำหน่อยนะ
เอาแล้วแค่นั้น
ไม่ได้ไม่ได้ยาย ยายรู้ไปแล้วนี่ยาย